เมื่อก่อนเขาเป็นนักมวยที่ขายเลยนะตัวขายเลยนะฉายาก็คือมนุษย์ต่างดาวพี่หลักหายเนี่ยผมก็เคยดูเขามาตั้งแต่ผมแบบเล็กๆเลยนะคือผมก็ได้ข่าวมาตลอดแหละเพราะเขายังชกมวยอยู่ก็เป็นห่วงซ้อมคนเดียวไปชกก็ไปชกคนเดียวซ้อมที่101ไปต่อยที่ใต้อะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างจะเป็นห่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวเขานะแต่เขาไม่เลิกเราจะไปบังคับให้เขาเลิกเราก็ไม่ได้เลี้ยงเขาอะถูกไหมก็เป็นห่วงเขาครับแค่เป็นห่วงครับ ก็เป็นห่วง นะครับคือพี่หลักหายเนี่ยผมก็เคยดูเขามาตั้งแต่ผมแบบเล็กๆเลยนะตั้งแต่สมัยที่เขาต่อยอยู่ศึกวันทรงชัยเมื่อก่อนจะชื่อว่าหลักหายสอพนาเจือเพชรต่อยเป็น ฉายาก็คือมนุษย์ต่างดาวผมเองก็ดูเขามาตั้งแต่เด็กๆจนตั้งแต่สมัยเรียนน่ะตั้งเรียนมัธยมเรียนประถมอยู่เซนต์คาเบรียลอยู่เลยอะวันนี้ก็เห็นข่าวว่าเขายังชกอยู่คือผมก็ได้ข่าวมาตลอดแหละว่าเขายังชกมวยอยู่ก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรยังหลงไหลในอาชีพนี้ยังคิดว่าเป็นอาชีพที่ดีที่สุดยังคิดว่าร่างกายยังไหวคือถ้าเกิดจะบอกว่าเขาไม่เหมือนนักมวยคนอื่นๆที่ มันพร้อมรูปร่างร่างกายอะไรแบบนี้ ก็ยังไม่ห่วงเท่าไหร่แต่ที่ห่วงก็เพราะว่าเขาก็เป็นมวยที่ตัวเล็กแล้วเวลาไปต่อยเนี่ยแน่นอนอาจจะต่อยกับมวยแก่ก็จริงอาจจะต่อยกับคนมีอายุอาจจะต่อยกับพวกแบบคนที่ไม่เชื่อว่ากูจะต่อยมันจะมีคนแบบนี้แหละที่ต่อยกับเขาทุกวันนี้คือ กูชนะหลักหายไม่ได้เหรอวะ ตัวแค่นี้เองเข้าใจความหมายปะ พวกผู้ใหญ่บ้านพวกอะไรที่เขาบอกว่ากูก็เป็นนักมวยเก่านะแม่งกูก็โหสูงกว่าเขาคืบนึงแม้กระทั่งเมื่อก่อนเนี่ย เซียนมวยชื่อดังอย่างจิมมี่ยังเคยไปต่อยกับหลักหายเลยรูปร่างอย่างนั้นน่ะเข้าใจความหมายปะมันก็เลยทำให้เราคิดว่าหรือว่าเขาก็อาจจะคิดว่าเขาต่อยกับคนที่มีอายุพอๆกัน ก็เลยทำให้เขายังอยู่ในอาชีพนี้ได้อะไรแบบนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ด้วยอายุเอง45เนี่ยก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงแต่ทุกอย่างเคารพในการตัดสินใจถ้ามีการดูแลเขาดีๆนะเหมือนกับคนที่เขาใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะไปต่อได้แต่ว่าเราก็เห็นอยู่ว่าเขาก็ซ้อมคนเดียวไปชกก็ไปชกคนเดียวเดินทางซ้อมที่101ไปต่อยที่ใต้อะไรแบบเนี้ยรายการที่ไหนติดต่อมาก็รับหมดก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างจะเป็นห่วงเมื่อก่อนเขาเป็นนักมวยที่ขายเลยนะตัวขายเลยนะเพราะเมื่อก่อนจะมียุคของน้าทรงเนี่ยก็จะมีมวยประเภทแบบเนี้ยหลักหายใช่ไหมก็จะเป็นมวยเรียกว่ามวยสีสันนี้ดีกว่าแต่ พี่หลักหายเนี่ยเป็นมวยที่ทนคือเขาเป็นมวยที่ลงทุนกว่าจะเข้าไปถึงตัวคู่ต่อสู้ได้แน่นอนมันโดนถีบโดนเตะโดนแทงใครต่อยกับหลักหายก็มาสูตรดีสูตรเดียวกันหมดอะ เดินมาต่อยท้องใช่ไหมอ่ะต่อยท้องกูก็เอามือค้ำดักแทงค้ำดักแทงก็คิดอยู่ทรงนี้แหละทุกคนก็ต่อยแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่รอดก็เพราะว่าไม่ใช่นักมวยอาชีพไงเลิกไปนานแล้วบ้างอายุ50 60แล้วบ้างอะไรเงี้ยถ้าต่อยในรุ่นคราวๆเดียวกันเนี่ยผมยังไม่ค่อยเป็นห่วงแต่ถ้าเกิดต่อยกับเด็กเนี่ยผมก็ไม่ควรต่อยแล้ว อย่าไปต่อยกับเด็กต้องดูคู่ต่อสู้นิดนึงก็ส่งความปรารถนาดีแล้วกันว่าคือผมแนะแนวทางแล้วกันว่าก็ควรจะมีคนที่ดูแลเขาในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานิดนึง ดูแลเรื่องของอาการบาดเจ็บนิดนึง ไม่แน่ใจว่ามีครอบครัวดูแลอยู่ไหมหรือว่ามีใครที่มีความรู้เรื่องนี้บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็หวังว่าถ้าเกิดไอ้ส่วนพวกนี้มันอาจจะดูแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่ช่วยได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยมันได้ความใส่ใจ เวลาไปชกก็ใครที่เป็นคนไม่รู้ปัจจุบันใครคือหัวหน้าคณะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พาเขาไปหน่อยอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะเป็นการดูแลเหมือนกับไม่ใช่ว่านั่งรถไปคนเดียวอะไรไปคนเดียวนั่งรถทัวร์ไปต่อยมวยมันก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ตัวเขาอะนะก็เขาไม่เลิกเราจะไปบังคับให้เขาเลิกเราก็ไม่ใช่ว่าเราบอกให้เขาเลิกเถอะเลิกเถอะแล้วเรามาเลี้ยงเขาไหมล่ะเราก็ไม่ได้เลี้ยงเขาอะถูกไหมก็เป็นห่วงเขาครับแค่เป็นห่วงครับ